พละห้า พละห้ามีอะไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ พละห้าหมายถึงพละหรือกำลังที่ควรยึดถือเป็นหลักในการปฏิบัติธรรม และการดำเนินชีวิต ซึ่งพละห้านั้นมีอยู่5ประการดังนี้ครับ เรามาดูอันแรกนะครับ อันแรกคือศรัทธา ศรัทธานะครับคือความเชื่อมั่นของหลักคำสอนของพระพุทธองค์ หากปฏิบัติตามแล้วจะเกิดผลประโยชน์สุข ศรัทธาจึงถือเป็นจุดเริ่มต้น กล่าวคือการมีศรัทธาในพุทธธรรมนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นในการศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ ศรัทธาจึงเป็นเพียงพลังเริ่มต้น หากไม่มีความเชื่อเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็จะไม่มีการทดลองว่าดีจริงหรือไม่ ศรัทธาจึงมีประโยชน์ที่ช่วยให้การเริ่มต้นทุกอย่างมีพลังและความหวังครับ อันที่สองนะครับคือวิริยะ วิริยะคือความพยายามที่จะประกอบแต่ความดีละเว้นความชั่ว การทำความดีบางครั้งอาจเป็นของยาก เพราะมีสิ่งเย้ายวนให้พ้นไปสู่ความชั่วมากมาย วิริยะมีประโยชน์ที่ทำให้การทำงานสำเร็จลุล่วงครับ อย่างที่สามนะครับคือสติ สติคือความระลึกได้ มีความจำไม่เผลอไม่เลินเล่อ มีความระมัดระวังตื่นตัวอยู่เสมอ และต้องมีการปฏิบัติธรรมสติ เป็นสิ่งที่คอยเตือนและยับยั้งไม่ให้ทำชั่วทำแต่ความดี หากมีศรัทธาวิริยะย่อมไม่เพียงพอ และถ้าไม่มีสติอาจเกิดความผิดพลาดในการกระทำได้ ต่อมาอันที่4คือสมาธิคือความตั้งจิตตั้งมั่น สามารถบังคับจิตได้แน่วแน่ อยู่กับเรื่องหนึ่งได้นานๆ ไม่วอกแวกฟุ้งซ่าน สมาธิจะมีความสำคัญต่อการปฏิบัติธรรม ดังนั้นสมาธิจึงเป็นประโยชน์ที่เป็นบ่อกเกิดแห่งพลังงานในการทำงาน เพื่อให้บรรลุถึงความสุขสุดยอดของชีวิต ต่อมาคือปัญญาคือความรู้ชัด เข้าใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างถ่องแท้ รู้ซึ่งความเป็นจริงของชีวิต รู้ว่ากิเลสเป็นปัญหาของทุกข์และดับได้ และหากดับได้แล้วนั้นก็จะพบสุขสูงสุด ปัญญาจึงมีประโยชน์ช่วยให้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต ขอบคุณที่รับชมครับ